มาแล้วหมูอวกาศซากิครับ โอ้โห สวัสดีครับ ก็วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Farangtong ของเรานะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ จากวันแม่นะครับ เป็นวันว่างๆของเรา วันนี้ก็จะพาเด็กๆไปเล่นสวนน้ำ Splash Fun Park นะครับที่ อำเภอบางระกำนะครับ ใช้เวลาเดินทางนะครับ จากตัวเมืองไปถึงสวนน้ำก็ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ ระยะทางก็ประมาณ ยี่สิบกิโลได้นะครับ เดี๋ยวก็ใช้เส้นทางในเมืองไปบางระกำนะครับ ก็ เข้าไปข้างในเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ
ขอปิดสายก่อนได้ไหมคะ
ไปรับ อันนี้ไปรับชุดเหรอ อ่าไปรับชุด
สายนี้ห้ามแกะห้ามดึงออกเองนะคะ ถ้าแกะถ้าดึงออกเองไม่ได้ค่ามัดจำคืนนะคะ
ก็คือ
ต้องมาให้หนูตัดให้เท่านั้น
ตอนออกใช่ไหม ครับแล้วก็มาถึงแล้วนะครับเอ่อ Splash Fun Park บางระกำเรานะครับ ก็ ตอนนี้เด็กๆเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปชำระค่าเข้านะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ สองร้อยหกสิบเก้า บาท แล้วก็ คนที่ไม่เล่นน้ำนะครับ คนที่ไม่เล่นน้ำก็จะเสียค่า ห้าสิบ บาท แต่ถ้าเปลี่ยนใจจะเล่นก็ค่อยมาจ่ายตังค์เพิ่มทีหลัง ถ้าคนไม่เล่นน้ำก็จะได้สายคล้องมือมานะครับ ห้าสิบ บาท แล้วก็ ทางเข้าอยู่นู่นนะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มมาแล้ว เริ่มเข้ามาแล้ว จะไปดูกันต่อครับ ครับตามเข้ามาดู มีเหลือหน่อยหนึ่งมั้งเหลือน้ำแข็งนิดหน่อย
เหลือน้ำแข็งกันนิดนึง
เททิ้งไหม เททิ้งก่อนไหม ครับก็ ข้างในนี้ก็มีอาหารและเครื่องดื่มขายอยู่แล้วนะครับ ก็เขาจะห้ามหรืองดห้ามเอานำอาหารกับเครื่องดื่มเข้ามาครับภายในเขาก็มีขายมีทุกอย่างนะครับ มียำมีข้าว มีขนมขบเคี้ยวน้ำอัดลมนะครับเครื่องดื่มก็มีเบียร์ก็มีนะครับสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่ก็มีนะบรรยากาศ ก็มีที่นั่งให้ทานแล้วก็ที่นั่งพักนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับก็ มาบรรยากาศภายในนะครับภายภายใน Splash Fun Park ก็ นะครับบรรยากาศตอนนี้แดดเริ่มออกนะครับ ก็ร้อนๆนิดๆนะครับ ครับ อันนี้สไลเดอร์สำหรับของเด็กโตหรือผู้ใหญ่นะครับ ค่อนข้างจะสูงแล้วก็ค่อนข้างจะ แรงนะครับ ถ้าน้องๆตัวเล็กๆนี่ค่อนข้างจะอันตรายต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะครับ น้ำใสนะครับ น้ำใสตอนนี้เด็กๆก็เริ่มเข้ามากันเยอะแล้วนะครับ ก็เริ่มเข้ามากันเยอะนะครับ พื้นที่ก็มีหลายบ่อนะครับสำหรับเด็กเล็ก เด็กกลางแล้วก็เด็กโตนะครับ ก็ใครมีลูกหลานก็พาเข้ามา เล่นนะครับ เล่นแล้วก็เยี่ยมชมได้นะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับ เด็กๆของเราว่าจะสไลเดอร์ลงมาขนาดไหน โอ้โห ลงมาแล้วนะครับ ต่อไปดูสาวน้อยนะครับโอ้ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับ โอ้ย เออ ไม่แรงไม่แรง
แล้วทำไมของเธอมันไม่ถึงวะเขากระแทกนี่เต็มเลยเนี่ย
โอ้ค่อนข้างแรงมากนะครับ ยิ่งคนน้ำหนักเยอะนี่จะยิ่งรุนแรงนะครับ โอ้มาแล้วครับ หมูสวรรค์แล้วมาแล้วครับ หมูเลื้อยมาแล้วครับ <laughs> คว่ำไปแล้วครับพ่อป๋าคว่ำไปแล้ว <laughs> แล้วต่อไปนะครับ คุณลูกสาว ดูน้องซากินะครับ ซากิจะเป็นยังไง จะคว่ำไหมครับ ว้าว หน้าเธอหน้าเสียมากเลย อ่าเลี้ยวระวังนะ โอ้โห หมูบินครับเมื่อกี้ หมูครับ หมูหน้าเหวอไปเลย <laughs> โอ้แรงมากครับ ตูดขาดไปอีกมั้งเนี่ย ฮะ โอ้ซากิไม่ไหวละมั้ง มันแรงนะเธอ โอ้โห มาแล้วหมูอวกาศซากิครับ โอ้โห นะครับ <laughs> ครับตอนนี้เราก็ กลับแล้วนะครับ ถึงเวลากลับแล้วพาเด็กๆเล่นน้ำกันก็หลายชั่วโมงนะครับ ก็คุ้มค่ามากเลยกับราคานี้นะครับ ก็ เอ่อคนก็เริ่มเยอะแล้วครับเพราะมันเป็นวันหยุดยาว หลังจากจบภารกิจแล้วก็เอา wristband มาคืนนะครับ ที่ตัดสายก็มีมีเจ้าหน้าที่ตัดแล้วก็จะได้เงินคืน คนละห้าสิบบาทนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จบภารกิจแล้วเดี๋ยวรอตามคลิปหน้านะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ Farangtong นะครับ ช่อง Farangtong กลับบ้านกันครับ